ใกล้กัน แต่ลาวก็ไม่ไว้ใจ thai แค่ต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับ เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตลาวไม่ขอต่อกับ thai นะ กลัว ขอต่อกับเวียดนาม ไปฝั่งเวียดนาม ทั้งที่ thai ใกล้ที่สุด เวียงจันทน์เนี่ยใกล้นิดเดียวเนี่ยต่อข้ามโขงมา ยอมต่อไปเวียดนาม กลัว thai กลัวข้อมูล กลัว thai จะทำทุกอย่างก็ยอมขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าลาวคนลาวจะคิดว่าจะสนิทกับเราไม่ใช่ คนลาวสนิทกับคนเวียดนามมากกว่า ไว้ใจเวียดนามมากกว่า thai เนี่ยนะอันนี้คือคือสิ่งที่มันสะท้อนภาพความรู้สึกนะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ทักษะการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นผู้บริหารสำคัญที่สุด ผู้บริหารจะต้องนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่องค์กร จะมีอะไรใหม่ๆ จะเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงอย่างไร จะต้องคิดต้องกล้าที่จะนำนะครับ อันนั้นนะครับ แล้วก็ความเป็นพลเมือง ความเป็นพลเมืองหมายความว่าอะไร ในเมื่อเราจะต้องมีการรวมกลุ่มเป็นอาเซียน ความเป็นพลเมืองจะมีสองมิติ หนึ่ง ความรู้สึกเป็นพลเมืองอาเซียน เป็นเพื่อนกัน กับสอง ความเป็นพลเมือง thai ความมีอัตลักษณ์ของความเป็นคน thai จะต้องชัดเจน เราจะต้องต้องตัวนี้มีสองมิติ จากนี้เราจะทำอย่างไร จะสร้างความรู้สึกความเป็นอาเซียนร่วมกัน กับความเป็นคน thai นะ ตรงนี้ถ้าหากว่าชี้ให้เด็กเห็นนะครับว่าไปดูสิงคโปร์หาเอกลักษณ์อะไรไม่ได้เลย ขณะที่เรามีดนตรี thai มีประวัติศาสตร์เราชัดเจนนะ ไปดูฟิลิปปินส์ก็ไม่ค่อยชัดเลยนะ พม่ายังยังดีกว่านะ ตรงนี้มาเลเซียก็เช่นเดียวกัน ก็หาอัตลักษณ์หาความเป็นวัฒนธรรมที่ชัดเจนก็ไม่มีนะครับ ดนตรีก็วงกาเมลังก็คล้ายๆอินโดนีเซียคล้ายๆกันนะ อันนี้นะครับ ความเป็นพลเมือง Civic Education เป็น topic หนึ่งที่จะต้องสอนนะครับ และตอนนี้เนี่ยอาเซียน กลุ่มอาเซียนได้ตกลง เขาเรียกว่าสร้าง Core Course หรือ Core Course Curriculum ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราไปตามดูนะ เพิ่งออกมาล่าสุด ผมก็ยังหาไม่ได้เลยนะ ผมเจอดรเบญจลักษณ์เมื่อวานนี้นะ รองเลขาธิการสพฐเนี่ย Core Course ออกมาแล้วว่าหลักสูตรอาเซียนนั้นมีอยู่ห้าเรื่องเนี่ย มีอะไรบ้าง ซึ่งจะรวมถึงการแก้เรื่องประวัติศาสตร์ด้วย การสร้างให้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข จะมีอยู่ในใน topic นั้นด้วย ซึ่งจะเป็น core ที่ทำให้เด็กนักเรียนทั้งอาเซียนเรียนเหมือนกัน เป็นเป็น learning outcome ที่กำหนดไว้แล้ว ออกมาแล้วนะ ล่าสุดเพิ่งจะออกมานะครับ ทักษะที่สำคัญคือ สาม อาร์ เจ็ด ซี สอง แอล เนี่ยนะครับ มีอะไรบ้าง สาม อาร์ สาม อาร์ ก็ย่อมาจากคำว่า ถ้าบ้านเราก็เลขคัดเลิก ท่านที่เคยผ่านนะเลขคัดเลิกก็คือคิดเลขเป็นใช่ไหมคัดคัดคัดลายมือนะแล้วอ่านหนังสือนะก็เนี่ยอ่านหนังสืออ่านอ่านได้เขียนหนังสือเป็นแล้วก็คิดเลขเป็นสามเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เรื่องหลักๆที่จำเป็นนะครับมันย่อเป็น reading writing แล้วก็ arithmetic นะเขียนให้มันเป็นภาษาจำง่ายๆนะ สาม อาร์ นะครับ สาม อาร์ reading writing arithmetic ก็คือเนี่ยสามเรื่องนี้แต่ว่าพอย้อนกลับมาเมื่อกี้หลายท่านบอกว่า อ้าว เด็กอ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้อันนี้นี่คือปัญหาใหญ่คิดเลขไม่เป็นอีกยิ่งยุ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่คือก็ยังเป็นปัญหาในสังคมไทยอยู่นะครับ เจ็ด ซี นะครับ เจ็ด ซี ก็มีอะไรบ้างเรื่องการคิดที่ผมพูดไปตอนต้นแล้วการคิดก็ยังเป็นจำเป็นอยู่นะ critical thinking นะครับ problem solving ทำอย่างไรจะสร้าง วิธีสอนให้เด็กเกิด critical thinking ทำอย่างไรจะสร้างวิธีสอนให้เด็ก สามารถแก้ปัญหา problem solving โดยเฉพาะ problem solving เนี่ยมันคือ learning outcome ของคณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์เป้าหมายสุดท้ายของคณิตศาสตร์คือ problem solving แต่ละวิชาเนี่ยมันจะมี learning outcome ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้น learning output ตัวหนึ่งนะครับ learning outcome ก็คือเป็น เป็น competency เป็นศักยภาพที่เป็น learning outcome นะครับท่านลองไปไปดูรายละเอียดตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี้ยมีงานวิจัยเยอะเลยนะครับ critical thinking ก็มีคนทำแล้วรูปแบบการสอนเพื่อให้เกิด critical thinking เยอะเลยรูปแบบการสอนเพื่อให้เกิด problem solving ก็มีแล้วรูปแบบการสอนเพื่อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ creativity ก็มีแล้วรูปแบบการสอนเพื่อเกิดการคิดนวัตกรรมก็มีมีคนทำวิจัย ท่านไป search ในอินเทอร์เน็ตมีแน่นอนว่าลูกศิษย์ที่ระดับปริญญาเอกทำอยู่ตอนนี้นะครับ เรื่อง collaboration เรื่อง teamwork เรื่อง leadership หนีไม่พ้นนะครับ ยุคจากนี้ไปทำงานคนเดียวล้มเหลวแน่นอนนะครับ ต้องทำงานเป็นเครือข่ายและร่วมมือกัน นะครับต้องสร้างเพื่อนนะ collaboration เรื่องของ teamwork แล้วก็เรื่องของภาวะความผู้นำ เรื่องของ cross cultural understanding ต้องเข้าใจความต่างของวัฒนธรรม cross culture เราจะต้องเข้าใจวัฒนธรรมแล้วนะครับ จากนี้ไปหนีไม่พ้นทุกวันนี้เราก็เจอกับอาเซียนแล้วจริงๆเพราะพม่ากัมพูชาลาวเขมรอะไรก็มาอยู่เต็มไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ เราก็เห็นแล้วต่อไปก็จะเห็นคนอะไรนะปกคลุมหัวมากขึ้นนะนะ มุสลิมก็มา มุสลิมก็จะเข้ามาทำห้องน้ำ เลอะ เพราะล้างมือล้างเท้าวันละไม่รู้สามเวลาเมื่อก่อนละหมาด ปัญหาที่มหาลัยผมเจอตอนนี้ มุสลิมเด็กมุสลิมเด็กอินโดนีเซียมาเรียน แปดสิบ คน โอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวเช้ามาก็ห้องน้ำเราไม่ได้ออกแบบห้องน้ำไว้สำหรับเป็นคอกให้ล้างเท้าเขาก็เล่นล้างกับพื้นพื้นก็เลอะเพราะว่าเขาต้องล้างมือล้างเท้าก่อนละหมาดเอามาอีกแล้วตอนเที่ยงมาอีกแล้วล้างกัน ห้องน้ำก็แฉะทั้งวันเอาเย็นลงมาล้างอีกแล้วเอาไปละหมาดเพราะละหมาดเวลาห้าเวลาใช่ไหม ห้องน้ำเราก็ไม่ได้ออกแบบเพื่อให้ล้างเท้า มันก็เลอะแม่บ้านก็บ่นนี่คือปัญหาใหญ่ ก็เริ่มต้องคิดใหม่ละออกแบบห้องน้ำยังไงเพราะมุสลิมต้องล้างเท้าล้างมือล้างทุกอย่างก่อน เราก็ต้องเอาห้องห้องละหมาดก็ไม่มีเราก็ต้องหาห้องเรียนให้อีกห้องจัดที่ละหมาดหอพักก็ต้องหาห้องละหมาดให้แต่ตอนนี้มีแปดสิบคนเนี่ยเข้ามา มุสลิมเข้ามา อาหารก็ไม่มี อาหารก็ต้องไปหาร้านเข้ามานะครับเพราะต้องฮาลาลไม่ฮาลาลก็กินไม่ได้ก็กินแต่ไข่ต้มอย่างเดียว <laughs> Communication Information Media Literacy ไอ้พวกนี้ก็คือเรื่องการสื่อสารการใช้เครื่องมือการสื่อสาร และการสื่อสารเดี๋ยวนี้ภาษาก็จำเป็น สองภาษาสามภาษาจำเป็นแล้วนะครับภาษา thai ภาษาอังกฤษและภาษาอาเซียน อย่างน้อยต้องได้ละภาษาอาเซียนภาษาลาวก็ยังดีนะครับภาษากัมพูชาก็ได้ นะครับต้องได้นะครับ Computing Media Literacy การพวกสื่อทั้งหลายคอมพิวเตอร์เรื่องของอาชีพการเรียนรู้ที่จะสามารถที่จะอยู่อย่างพอเพียง ช่วยตัวเองได้ นะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง change ยอมรับการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายสิ่งเหล่านี้นะครับ สอง แอล ก็คืออะไร learning กับ leadership เป็นทักษะที่จำเป็น นะครับทักษะที่บอกว่า unfinished human unfinished human ก็คือต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเป็นมนุษย์ที่ไม่รู้จบสักทีนะครับเป็นมนุษย์ที่ไม่รู้จบแล้วก็ต้องมีทักษะการเป็นผู้นำปลาเร็วกินปลาช้า ปลาเร็วกินปลาช้าอย่าช้านะครับช้าคนอื่นเอาบทบาทนี้ไปทำแล้วก็ท่านสูญเสียโอกาสเลยนะกลายเป็นกลายเป็น กลายเป็นคนตามอย่างเลยแทนที่เราจะเราคิดก่อนแต่เราช้าคนอื่นเริ่มก่อนเลยกลายเป็นผู้นำเราเราเลยกลายเป็นว่าไอ้นี่ก๊อปปี้เข้ามา เนี่ยถ้าเราทำก่อนเนี่ย เราบอกโอ้ยเราครีเอทีฟทั้งที่เราก็ไม่ได้เราคิดพร้อมๆกันแต่เราทำเร็วกว่า นะครับนะครับสรุปว่า สาม อาร์ เจ็ด ซี สอง แอล เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นทักษะที่จำเป็นเนี่ยทักษะเรื่องการเรียนรู้ critical thinking เรื่องของ complex problem solving innovation เรื่องการคิดคิดสิ่งใหม่ๆท่านต้องหาหานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา เข้ามาเป็นเป็นจุดขาย ถ้าไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ผมบอกเลยว่าสำนักพุทธต้องคิดนะ เช่นตีปี๊บขึ้นมาเลย โรงเรียนเน้นคุณธรรม เน้นคนดี เขามีโรงเรียนวิทยาศาสตร์ โรงเรียนภาษา เราโรงเรียนเน้นคนดี โอ้โห สังคมกำลังโหยหามาก แต่จะมีนวัตกรรมอะไรล่ะ ที่มันแปลกใหม่ ที่มันแลดูแบบเชื่อน่าเชื่อถือ นี่ต้องอย่าต้องต้องระดมความคิดให้ดีนะครับ ผมคิดว่าสร้างทีมขึ้นมาแล้วระดมความคิดอย่างรอบด้าน แล้วก็วางกลยุทธ์ให้ดี ผมว่าไปได้เลยนะครับ เรื่องของการร่วมมือ เรื่องการแข่งขัน เรื่องการแชร์ริ่งนะ การแบ่งปันทักษะ ใครมีในโรงเรียนสำนักพุทธมีโรงเรียนมีคนเก่งเยอะ จะแชร์กันยังไง เอาคนเก่งมารวมกันนะครับ Personal Mastery คือเป็นบุคคลที่มีเป็นความรอบรู้นะ มีความเป็น master ในตัวนะครับ ต้องสร้างบุคลิกตรงนั้นขึ้นมาให้ได้นะ เป็นบุคคลที่ศึกษา Empathy คือเป็นคนที่รู้จักมีความละอายต่อบาป หรือมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะครับ มีการสื่อสารเรื่อง life skill เรื่อง intellectual skill นะ เรื่องของ intercultural เรื่องของการเข้าใจวัฒนธรรมร่วมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เรื่องการอ่านออกเขียนได้ในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอ่านออกเขียนได้เชิงอักษร แต่หมายถึง media literacy ใช้สื่อเป็น เรื่อง communication เป็น เรื่องของทีมทำงานเป็นทีมเป็น เรื่องของทักษะทางสังคมเป็น เรื่องของทำ networking เป็น เรื่องของการเข้าใจโลก การเข้าใจสิ่งแวดล้อมนะ โลกร้อน ปัญหาโลกทั้งหลาย แล้วก็มีเรื่องของความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเข้าใจคนอื่นนะครับ เรื่องของการเข้าใจในความเป็นพลเมืองของแต่ละชาตินะว่าอินโดเขาก็มีเข้าใจวัฒนธรรมของเขา มีปัญหาของเขานะเช่นในอินโดนีเซียก็มีความหลากหลายมากนะ ทั้งกลุ่มบาหลี กลุ่มมุสลิม กลุ่มอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ก็ตรงนี้นะครับ เรื่องของคุณธรรมจริยธรรมตรงนี้คงอันนี้เป็นทฤษฎีนะฮะของลอเรนซ์ โคลเบิร์ก ซึ่งเขาแบ่งคุณธรรมจริยธรรมเป็นหกระดับนะครับ หกระดับตรงนี้เด็กๆก็เกิดขึ้นตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเด็กๆนะทำเพราะกลัว ทำเพราะโดนโดนทำโทษอะไรเงี้ยนะ อันนี้อันที่สองก็ทำเพราะอยากได้รางวัล อันที่สามทำเพราะอยากเอาใจพ่อแม่อะไรเงี้ยนะฮะ ต่อไปขั้นที่สี่นี่ชักเริ่มดีขึ้นละชักเริ่มเป็นคุณธรรมที่แท้จริงละทำตามกฎตามกติกาตามหลักศาสนาตามศีลตามอะไรก็แล้วแต่ขั้นที่ห้าก็ทำเพราะต้องการให้ดูดีว่าเป็นคนดี และขั้นสูงสุดก็คืออุดมการณ์นะครับ ก็ทำทำยังไงเราจะพัฒนาคนให้ถึงถึงขั้นสูงๆให้ได้นะ อันนี้ก็มีมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแล้วนะครับ ท่านลองไปหาดูนะครับ มีคนทำวิจัยแล้วแนวคิดในการจัดการเรียนการสอนสมัยใหม่เนี่ยนะครับ Teach Less Learn More สิงคโปร์ประสบความสำเร็จ ก็คือสอนให้น้อยนะครับ ปล่อยให้เรียนรู้ให้มาก อย่าเป็นบทบาทที่ครูเอาซะหมด เวลาทั้งหมดครูเอาไปหมด แต่ครูต้องกระตุ้นให้ผู้เรียนมีกิจกรรมมีส่วนร่วมคิดเองทำเองบ้างนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ไม่คืออย่าไปเน้นแต่วิชาวิชาแต่ต้องดูว่าเนื้อหามันเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ เรื่องของ student directed learning ก็คือ เรียนด้วยการให้เด็กนำตนเองนะเรียนด้วยการนำตนเอง ร่วมมือมากกว่าการแข่งขัน เป็นทีมมากกว่าเป็นรายบุคคลนะครับ แล้วก็ พาราไดม์ใหม่หรือกรอบพื้นฐานความคิดใหม่ของการประเมินก็คือมองในเชิงของ standard มองเชิงมาตรฐานว่ามาตรฐานเราต้องการอะไร แล้วก็ประเมินทีม แล้วก็เป็น Open Approach คือยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ ยอมรับว่ามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรต้องเปิดเปิดใจฟังให้มากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากท่านไว้นะครับ เรื่องของ twenty-first century แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่อง อันนี้ก็เป็นเรื่องของ network นะครับ เรื่องของของการทำงานเป็นเครือข่าย ซึ่งมันจะต้อง สร้างกลุ่มต่างๆขึ้นมาเพื่อทำให้มันเกิดการทำงานร่วมกันมีหลายคลัสเตอร์มากขึ้น แล้วก็เชื่อมกันโยงกันเป็นเครือข่ายให้มากขึ้น ผมคิดว่าก็คงจะเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็คงจะสรุปสุดท้ายว่าเรื่องของคุณลักษณะ เรื่องของเรื่องของ competency คือศักยภาพ แล้วก็เรื่องของอัตลักษณ์ เรื่องของเอกลักษณ์ที่โรงเรียนก็มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ twenty-first century skill นะครับ ทักษะที่จำเป็นนะฮะ แล้วก็เรื่องของ key คือ สิ่งที่เป็นกุญแจสำคัญก็คือการเรียนเรียนรู้การร่วมมือการสร้างสรรค์การเชื่อมโยงแล้วการสื่อสารนะครับ ก็ นะครับ อันนี้ การที่จะเน้นเรื่องของ transformative education นะครับ ต้องระมัดระวังตัวนี้ เพราะหลายโรงเรียนหลายประเทศนะต้องยอมรับว่าอาเซียนทั้งหมดตื่นเรื่องนี้นะครับ เรื่อง change agent นะครับ แล้วก็หลักการจัดการเรียนรู้ที่สำคัญก็คืออยากจะบอกว่าอยากจะเน้นว่าให้เน้นใช้ problem based learning อันนี้เป็นกระแส เป็นกระแสที่เข้ากับยุคนี้มากที่สุดคำว่า problem based ผมว่า ท่านอาจจะต้องไป ลองจับกลุ่มสร้างกลุ่มนะครับ ลองดูซิว่า best practice good practice ของการทำ problem based อยู่ที่ไหนอย่างไร ลองร่วมกันทำนะครับ ผมคิดว่าอันนี้สำคัญมาก problem based สร้างโจทย์ แล้วก็บูรณาการทุกวิชาเข้ามาด้วยกัน จะทำให้เด็กเกิดการคิดเกิดการสื่อสารได้เยอะมากนะครับ ก็คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าคงจะไม่มีเวลาแล้ว เดี๋ยวจะ เลยเวลาไปเยอะนะครับ ก็คงจะสรุปว่าครูสำคัญที่สุดนะครับ แล้วครูสำคัญก็ดูที่การสอนของครู ต้องพัฒนาการสอนของครู พัฒนาการสอนของครู ครูต้องทำให้เด็กทุกคนได้เรียนรู้ และสำคัญที่สุดก็คือผู้บริหาร ผู้บริหารต้องเป็นหัวนำหัวส่ายหางจะกระดิก เพราะ ระบบสังคมบ้านเราเป็น top down เป็นระบบสั่งการ ผู้นำต้องเดินหน้าก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นครูใหญ่ ต้องเก่งเชิงวิชาการนะครับ ก็ฝากไว้ประเด็นเหล่านี้นะครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะจริงๆอยากจะอันนี้อยากจะย้ำนะครับว่า สิ่งที่สำนักพุทธได้เปรียบคืออะไรครับ หลักสูตรอนาคตจะเกิดจากความรู้ความคิดและภาวะความเป็นผู้นำ คูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย คุณธรรมจริยธรรม เพราะฉะนั้น มูลค่าเพิ่มต่อให้มีความรู้ความคิดผู้นำให้ตายให้ยังไง ถ้าไม่มีความดีเป็นตัวคูณไม่มีความหมาย อันนี้คือคนที่พูดไว้คือไมเคิลบาร์เบอร์ ไมเคิลบาร์เบอร์เนี่ยนะครับคือนักการศึกษาซึ่งมีชื่อเสียงมากเป็นที่ปรึกษาของรัฐบาลอังกฤษ ปัจจุบันนี้ทำบริษัทแมคเคนซี่ บริษัทแมคเคนซี่มีงานทางการศึกษาเยอะมาก นี่คือเขาบอกว่าอนาคตคือคุณธรรมจริยธรรมคือสำคัญที่สุด คือความเป็นคนดีนะฮะมากกว่าที่จะเก่ง ครับ ก็ขอบพระคุณมากนะกราบนมัสการพระคุณ
ขอกราบขอบพระคุณ ท่านอาจารย์ดอกเตอรนะครับ แล้วก็ขอ กราบอาราธนาท่านอาจารย์มหาเกียรติศักดิ์โคสวัสดี เป็นผู้แทน ผู้เข้าอบรมกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์วิทยากรเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งขอกราบอาราธนาครับ
ขอเจริญพร ท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรมนตรีแย้มกสิกร คณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา อาตมาภาพพระมหาเกียรติศักดิ์โกสวาทีในนามของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ผู้เข้ารับการอบรมทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญพร อนุโมทนาและขอขอบพระคุณ ใน สิ่งที่อาจารย์ได้ทุ่มเทเสียสละ ได้ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้ เรื่องที่อาจารย์นำเสนอในวันนี้นั้น แม้ว่า จะเป็นเรื่องที่ โดยทั่วไปไม่ได้เจาะลึกในประเด็นใดประเด็นหนึ่งแต่คุณค่าของมันอยู่ตรงที่ความเป็นรองศาสตราจารย์ดรมนตรีแย้มกสิกรคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ เนื่องจากว่าความเป็นตัวตนของอาจารย์นั้น เป็นสิ่งที่สร้างให้มวลอาตมาภาพเกิดความเชื่อมั่น ในความรู้ความคิดและสิ่งที่อาจารย์นำเสนอ และโอกาสที่จะได้ฟังวิทยากร ระดับอาจารย์เนี่ย ก็ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆอาจารย์มาวันนี้เป็นการเปิดวิสัยทัศน์ เปิดโลกทัศน์ ให้ความมั่นใจกับมวลอาตมาภาพที่จะนำสิ่งที่ได้รับฟังในวันนี้นะ ไปปรับใช้ในโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญพัฒนาตัวเองพัฒนาสถานศึกษา พัฒนานักเรียนของเราเพื่อไปสู่เป้าหมายของความเป็นคนดีอย่างที่อาจารย์ ได้ให้ข้อคิดข้อเสนอแนะและให้คำแนะน มา ขอให้อาจารย์ได้ภาคภูมิใจว่าสิ่งที่อาจารย์นำเสนอทุกอย่างในวันนี้ มวลอาตมาภาพทุกรูปทุกท่านจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์จริงๆ ขออำนวยพรให้อาจารย์จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จงเจริญสิริยั่งยืนชน สัพพละวันณดลเดชกล้า สุขยศเถลิงกลเลียงศักดิ์พุทธคุณเลิศล่าปกป้องตลอดปี ขอเจริญพร
ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะครับก็ขอ กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ดอกเตอรนะครับ รับของที่ระลึกจาก ท่านประธานกลุ่มนะครับกลุ่มห้านะครับ เรียนอาจารย์เรียนเชิญอาจารย์ด้านหน้ากันเลย พอดีอาจารย์เป็นนั่นอยู่นะ เรียนเชิญอาจารย์ดอกเตอรครับ นะครับกำลังกรอกข้อมูลนะฮะ หลังจากนี้เราก็จะเข้าสู่พิธีปิดนะครับ ก่อนที่จะปิดก็จะมีการรับเกียรติบัตร เป็นราย นะครับ นะครับก็เชิญด้านหน้าเลยครับ รับของที่ระลึกนะครับเป็น เป็นหนังสือนะฮะ จาก พระครู สุนทรสุนทรวิมลศิษย์พระ ประหลัดขุนมานะครับ ครับในโอกาสนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับนั่ง ตามที่เราเคยนั่งกันนะฮะหลังจากที่ยังไม่ได้เป็นกลุ่มเมื่อกี้นะครับเพื่อเตรียมในพิธีนะครับปิด การอบรมในวันนี้นะครับ นะครับ